อ้าว มามามาครับ มา มาพ้อกับผมคนผู้ฮ้าย ได้ปลาหมึกครับ เลยสิมีเมนูคิดเฮ็ดแปลกแปลกกินแบบแปลกแปลกเบิ่งกันนะ สิเฮ็ดปลาหมึกใต้ตอนนะ ตอนใต้น้ำหรือน้ำใต้ตอนนั่นน่ะ ปลาหมึก เราหั่นแล้วกุ้งเกิ้งนี่ก็มาแบะออกแหน่จักหน่อยหนึ่ง พอให้ ให้มันเข้ารสชาตินะ ให้มันเข้าถึงเข้าพริกเข้าขิงหั้นนะ คือบ่น้อ เป็นตาแซ่บบ่น้อพ่อใหญ่ เคยเห็นเขาเฮ็ดแต่ไก่ใต้ตอน ตอนใต้น้ำ ข่าตะไคร้เราก็เอาอยู่นำข้างเรือนนี่ล่ะ ปลูกไว้ ปลูกไว้เองกินเองนะครับเนาะ อื้อ เก็บบักพริกไปใส่พร้อมนะ ทุบทุบทุบใส่มันมีรสชาติ เจี๊ยด เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานมันมันแบบเจี๊ยวจ๊าวเจี๊ยวจ๊าว อันนี้ผมปรุงแล้วเด้อ ผมเอาใส่เครื่องใส่หยังแล้วผมก็เอามาใส่หม้อนึ่งนะ ใส่น้ำใส่หยังสุกแล้วเปิดเบิ่งพี่น้องเปิดเบิ่ง โบ้ย อายหอมหอมเครื่องนะ ตะไคร้หัวไชไคร้ถ้าหอมใส่เข้าไป โอ้ย หอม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  เอา นึ่งข้าวก่อนนึ่งข้าวก่อนกินกับข้าวเหนียวเบิ่งร้อนร้อนเบิ่ง อื้อหือหือหือเฮ็ดแบบมันมืออาชีพเนาะพ่อใหญ่เนาะ อื้อหือ เบิ่งไม้กระด้ามเลาเด้อนี่ของแท้เดะ ไม้กระด้ามไม้ยูงพู้นเดะนี่ มรดกตกทอดจากพ่อ <laughs> เอา หมุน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 เฮ็ดแบบ อื้อ แบบมืออาชีพ ชวับฟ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 ับ ชวบ นี่ อ่ะครับมา เว้าแล้วก็มาลงมือนำกันบาดนี้ เทใส่ เอามาเทใส่ถาดครับ นี่ เฮ้ย แซ่บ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 ครับแซ่บแซ่บ มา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 ตบมือหน่อยครับ สวดสวด